พัดลมดูดอากาศหมุนช้า นะครับ หมุนช้า เปิดบางครั้งก็ไม่หมุนครับ หมุนช้าบางครั้งก็ไม่หมุนเลย ครับเดี๋ยวทดสอบดูนะครับ หมุนช้ามากนะครับ เปิดสวิตช์แล้วไม่หมุนเดี๋ยวผมจะใช้มือหมุนช่วยนะครับ มือหมุนช่วยหมุนทันทีเลยครับ แต่ว่าหมุนช้า แรงเบา ครับหมุนช้าแรงเบา อาการอย่างนี้ก็คือ capacitor เสื่อมประสิทธิภาพนะครับ ตามอายุการใช้งาน โดยประมาณแล้วก็ประมาณ2ปีนะครับ เหมือนแบตเตอรี่รถยนต์เรานะครับ ใช้2ปีเริ่มหมุนบ้างไม่หมุนบ้าง เสื่อมสภาพนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดดูในนี้นะครับจะมี cap อยู่ capa อยู่นะครับ ครับข้างในจะเป็น cap นะครับตัวดำๆอยู่ หรือ capacitor เรียกง่ายๆก็คือ cap นะครับ ตัวนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับ ผมว่าตัวนี้เสื่อมสภาพ โอ้โหไหม้เลยครับตัวนี้ช็อตไหม้ ครับซื้อตัวใหม่มาแล้วครับ ได้ขนาด 1.5 ไมโครฟาราดนะครับของเดิม1ไมโครนะครับ หาซื้อแล้วไม่มีก็เลยที่ 1.5 ไมโครเหมือน พัดลมตั้งโต๊ะทั่วไปนะครับ ต้องลองดูนะครับลองใช้งานดู ค่าไมโครเร็ว เยอะกว่าก็ความเร็วรอบก็จะมากขึ้นนะครับเนี่ยต้องลองดูก่อน ครับตอนนี้ก็ เปลี่ยนคาปาเข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนแคป ตัวใหม่เข้าไปแล้วเราต่อประกอบเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ทีนี้จะต่อสายไฟเข้ากับสวิตช์นะครับใช้สวิตช์เป็นตัวปิดเปิด นะครับต่อเข้าไปเรียบร้อยแล้วก็จะลองเปิดดูนะครับ ครับโอ้อย่างแรงเลยครับ ถือว่าโอเคเลยครับ ประสบความสำเร็จครับเป็นที่แคปนะครับพัดลมหมุนไม่หมุน หรือว่าใช้งาน เกิน2ปีแล้วโอกาสที่แคปจะเสียนะครับ ใช้มือบิดช่วย ออกตัวนะครับ แสดงว่าแคปเสียนะครับ เพราะแคปมีหน้าที่ช่วย แรงบิดช่วงเริ่มสตาร์ทนะครับ ครับตอนนี้ก็ทำงานได้ปกติแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ